ครับจากนัดนะครับ วันนี้นะครับมีรถมาแนะนำหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้า L4508 DT รถรุ่นนิยมใช้นะครับ รถเครื่องยนต์ 4 สูบราคาไม่ถึงหลัก 3 ด้วยซ้ำนะครับ คันนี้ 265,000 บาทนะครับ ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นหน้าหลัง เป็นผานกระทู้นะครับ ตัวนี้เป็นรหัสผาน รหัสผานจะเป็นผานพวน 5 ใบนะครับDH 245-6F Heavy นะครับผานสามารถเปลี่ยนเป็นผาน3ผาน4ได้นะครับ ท้ายสวยๆครับ เก็บงานพร้อมใช้เรียบร้อยนะครับ รถคันนี้นะครับ ใช้งานอยู่ที่ 2,563 ชั่วโมงการทำงาน เป็นรุ่น L4508 DT ของคูโบต้าครับ เดี๋ยววันนี้ให้พี่เบียร์ทดสอบระบบการทำงานครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 4 สูบนะครับ 2 เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ รถจดทะเบียนปี 2551 ระบบเกียร์ตัวนี้จะเป็น 8 เกียร์เดินหน้านะครับ 4 เกียร์ถอยหลังนะครับ 8 เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอยหลัง เป็นพวงมาลัย power นะครับ เครื่องยนต์เป็น 4 สูบ เครื่องเกียร์ดีครับ เช็คพร้อมใช้เรียบร้อยสวยๆยางหลัง 95% ยางหน้าประมาณ 70%ครับ รถสวยเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ นานๆทีจะมีปรับสภาพเสร็จนะครับ 45 แรงม้านะครับ ก็มารีวิวทดสอบให้ลูกค้าได้ชมกัน ไถไปด้านกลับครับ การรีวิวของณัฐแทรกเตอร์นะครับ ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ในการรีวิวนะฮะ เฟืองท้ายไม่มีหอนนะครับ รุ่นนี้ เช็คใหม่ๆสวยๆทำสีใหม่ทั้งคันครับ นี่ฮะ งานดัน240,000 เอ้ย 265,000 บาทครับ เล่มชุดโอนครบไอเบียร์เดินหน้าอีกนิดนึง โอเค ตัวปันอยู่ขวามือ โอเคครับ เอาปั่นท้ายทำงานปกตินะครับ ไมล์ชั่วโมงขึ้นปกตินะครับ ความร้อนหม้อน้ำนะครับ ปกตินะครับ เดี๋ยวให้พี่เบียร์เปิดฝาขึ้นนะครับ ดูหม้อน้ำ เช็คความร้อนหน่อยนะครับ น้ำไม่ดันนะครับ น้ำวนดีเลยนะครับ เสียงเครื่องดังเพราะๆนะครับ เต็มสูบ โอเค เครื่องเกียร์ปั๊มดีระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์นะครับโฟวิวทำงานปกตินะครับ 265,000 บาทครับ จัดส่งฟรี 300 กม. คันนี้เป็นคูโบต้ารุ่น L4508 DT ครับ ใครสนใจมาดูรถได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับ สาขาหลักนะครับ ตั้งอยู่ถนนสี่เลนนะครับ เส้นวังสามหมอวาริชภูมิใกล้ๆกับศูนย์คูโบต้าอำเภอวังสามหมอนะครับ สนใจติดต่อสอบถามมานะครับที่ 0918611191 รอชมคลิปหน้าครับ ก็จะเป็นคูโบต้า MU 5702 จะมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ ขอบคุณครับ